ค่ะวันนี้วันที่ สิบสี่ นะคะ เดือนธันวาคม ได้รับไม้มานะคะ วันแรก ไวท์ลาวานะคะ เดี๋ยวเรามาแกะกระดาษกันนะคะ แล้วก็คือแบบว่ามือเดียว <laughs> มือเดียวเลยนะคะ ไม่ได้ นี่นะคะ เขาเขาแพ็คมาอย่างดีเลยนะคะ แล้วปิ่มก็ไม่เคยสั่งแบบเออชนิดที่เป็นห่อตุ้มแบบนี้ด้วยนะคะ ก็ เดี๋ยวเราจะมาลองดูนะคะว่า เขาจะรอดไหม นะคะ ดูสิคะรากเยอะเลยนะคะ ค่ะนี่นะคะ แม่ค้าเขาห่อสแปกนัมมอสมานะคะ ก็ค่อนข้างที่จะ ชื้นอยู่นะคะ
สแฟกนัมมอส สแฟกนัมมอส มีคุณสมบัติในการกักเก็บความชื้น อุ้มน้ำได้ดีมักใช้ในการทำเทอราเรียมหรือใช้ปลูกพืชที่ต้องการความชุ่มชื้น เช่นต้นกล้าไม้ไม้เลื้อยไม้ด่าง เนื่องจากสแฟกนัมมอสมีความสามารถในการดูดซับน้ำถึง สิบถึงยี่สิบ เท่า
เป็น ไวท์ลาวาตัดสดนะคะ เขาจะตัดสดมานะคะ เดี๋ยวเราเอาสแปกนัมมอสออกก่อน เราจะมาดู ด้านในนะคะ ก็เนี่ยตัดสดมาแบบนี้นะคะ มีราก พอสมควรนะคะ น่าจะเป็นหน่อนะคะ แต่ว่าหักไปแล้ว เออใช่ ตัวนี้น่าจะเป็นหน่อ ค่ะ ก็นี่เป็นวัสดุที่เราจะชำเขานะคะ ชำน้องเขาก็จะมี เอ่อ ใบก้ามปูหมักนะคะ แล้วก็กากมะพร้าวสับ เพอร์ไลท์นะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน ค่ะ ก็คลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วนะคะ ปิ่มก็จะ สำรวจซิว่า เขามีรากที่เน่าไหมโดยรวมนะคะ ไม่มีรากเน่าเลยนะคะ คือที่สวนเขาเลี้ยงแข็งแรงมากนะคะ เราก็จะลงปลูกน้องแบบนี้เลยนะคะ ก็ ไม่ต้องลองก้นกระถางนะคะ เพราะว่าส่วนผสมที่ใช้ก็จะเป็น กากมะพร้าวสับอยู่แล้วนะ ปิ่มจะใช้กระถางเล็กหน่อยนะคะ เพื่อคือ คุมความชื้นให้เขาไม่ได้ให้เขาชื้นมากนะคะ ให้เขาชื้นพอดีพอดี แล้วเดี๋ยวพอเขาแข็งแรงเราค่อยย้าย เอ่อต้นลงกระถางนะคะ เราใส่แค่ครึ่งกระถาง เออ เดี๋ยวเราใส่เพิ่มอีกนิดนึง อ่า ครึ่งกระถางนะคะ แล้วเราก็นำ น้องมาวางนะคะ จัดรากดีๆ ไปเอาขาตั้งกล้องแล้วนะคะ เรารำคาญตัวเองมาก เออ ทำไมไม่มีขาตั้งกล้องก็ไม่ใช้เนาะ อันนี้เป็นรากฝอยก็ทิ้งไปเลยนะคะ อ๋อ นี่มาดูชัดนี่นะคะ ดูกันชัดอีกทีหนึ่ง เรามาดูกันชัดอีกทีหนึ่ง อันนี้คือ คือหน่อนะคะ คือต้นลูกที่กำลังจะออกมานะคะ เขาก็จะแหวกใบ ใบเก่าแบบนี้ออกมา แต่ว่ามันหักไปนะคะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราก็ ลงปลูกเลยนะคะ ปิ๋มจะลงปลูกแบบดินก่อนนะคะ ยังไม่ได้ลงปลูกเขาแบบน้ำนะ เราจะชำแบบดินก่อน ไม่ต้อง ไม่ต้องลึกมากนะคะ เอา พอดีพอดี ไม่ต้องกดมาก เนี่ยนะคะ กากมะพร้าวสับนี่ปิ่มไม่ได้แช่น้ำนะ ปิ่มใช้ทั้ง เอ่อ ตอน ตอน ดิบๆเลยอะ คือไม่ได้แช่น้ำไม่ได้ล้างอะไรเลยนะคะ นี่นะคะ ก็ไม่ต้องกดมาก เดี๋ยวเราเอาน้ำมาลดเขานะคะ ค่ะ เราก็ลดน้ำ ให้ชุ่มนะคะ ให้น้ำ ทะลุกระถางไปเลย อย่างนี้ ทะลุกระถางแล้วนะคะ แล้วเราก็วางน้องไว้ในที่ ที่ร่มนะคะ ยังไม่ต้องมีแสง ไม่ต้องมี ยังไม่ต้องมีแสงลำไรหรือแสงจัดนะคะ คือวางเขาไว้ในที่ร่มก่อน สักประมาณหนึ่งอาทิตย์ เราก็ดูการเจริญเติบโตนะคะ ดูการเปลี่ยนแปลงของน้อง ใบของเขาเนี่ย ใบของเขาเนี่ยนะคะ อาจจะ อาจจะร่วงนะคะ อาจจะทิ้งใบ ก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ เพราะว่า มันเป็นการเปลี่ยนแปลงของเขาโดยธรรมชาติอยู่แล้ว นะคะ ธรรมชาติอยู่แล้วก็เราวางเขาไว้แล้วก็คอยสังเกตอาการว่าเป็นยังไงบ้างอะไรบ้างนะคะ
แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ตัดปลายใบเก่าออกนะคะ ถ้ามีสามใบก็ตัดสองใบก็ได้ค่ะ เหลือใบล่าสุดไว้นะคะ ก็จะลดการคายน้ำด้วย แล้วก็ต้นไม้จะได้ไม่ต้อง นำน้ำไปเลี้ยงใบเก่านะคะ เพราะยังไงเขาก็ต้องทิ้งใบอยู่แล้ว ก็แนะนำให้เพื่อนๆตัดตรงปลายใบก็ได้ค่ะ ตัดทิ้งไปเลยนะคะ ไม่ต้องเสียดาย
สองอาทิตย์ผ่านไปเร็วเหมือนโกหก
เซ็งมากเลยนะคะ ลืมอัด <laughs> ลืมอัดกดอัดคลิปนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ ลากมาเต็มมากเลยนะคะ ตอนแรกที่ แกะกระถางนะคะ แล้วก็ลง ก็พยายามเบามือมากที่สุดนะคะ คือดินเขาจะเป็นเหมือนกับว่าดินร่วนนะคะ เขาก็จะไม่ค่อย ดินเขาจะไม่ค่อยเกาะกันเป็นก้อนนะคะ พอเราเอาออกจากกระถางมันก็จะแผลออกนึกออกป่ะเพื่อนๆ มันก็จะแบบหลุดออกจากกัน เราก็ต้องเบามือมากที่สุดนะคะ อ่า ปิ่มตัดสินใจที่จะลงกระถางใหญ่เลยนะคะ หลังจาก ชำเขามาสองอาทิตย์แล้วนะคะ ก็ลากมาเต็มแล้วแหละ นะ แล้วก็ตัดสินใจลงกระถางใหญ่ไปเลย อัพไซส์ไปเลยนะคะ เป็นไงเป็นกัน
ค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่อง Pim Diary นะคะ ช่องของคนรักต้นไม้นะคะ เพื่อนๆคะ ค่ะ ก็ช่วงแรกนะคะที่ปิ่มได้นำเสนอ ต้นลาวไวท์ลาวาตัดสดนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะก็ผ่านมา ประมาณ สามอาทิตย์แล้วนะคะเพื่อนๆ ก็ตอนนี้นะคะ น้องไวท์ลาวาของเรานะคะก็ได้ แตกใบใหม่แล้วนะคะ นี่ก็แตกได้มาประมาณ สามสี่ วันแล้วนะคะ เขาก็ ยังไม่กางใบนะคะ ยัง ยังแตกใบไม่สุดนะคะ ยังกางใบไม่สุด อ่า ไวท์ลาวาของเราเห็นขาวๆนี่คือยา ฆ่าแบบยากันหนอนกันเพลี้ยต่างๆนะคะ ปิ่มได้ฉีดไว้ ที่อัพไซส์กระถางมานะคะ ใช้เวลาระยะเวลาก็ไม่นานนะคะ ถ้าเขากางใบเนี่ยก็ถือว่าเรา มาครึ่งทางแล้วนะคะ รอเขาเจริญเติบโตอย่างเดียวเลยนะคะ ทีนี้เราก็ควบคุมน้ำควบคุมแดด ตรงนี้นะคะเขาจะอยู่ในแดด สี่ถึงหก ชั่วโมงนะคะ ประมาณเที่ยงไปแล้วนะ เที่ยงเที่ยงบ่ายๆถึงเย็นๆนะคะ ตรงนี้ก็จะไม่ทั้งวันนะคะ หน้าดินของเขานะคะ เห็นอันนี้ก็จะเป็นพวกก้านใบ ก้านใบเมจิก แบ็กเมจิกนะคะ ปิ่มตัดตัดมาแล้วก็โยนโยนทิ้งไปนะคะ คือก็เป็นปุ๋ยได้นะคะ ถ้าเขาไม่มีโรคอะไรเราก็สามารถนำเขามาเป็นปุ๋ยได้ ส่วนผสมของดินนะคะ ก็จะมี กากมะพร้าวสับหนึ่งส่วน เพอร์ไลท์หนึ่งส่วนนะคะ แล้วก็จะเป็น ดินนะคะ ดินอีกหนึ่งส่วนนะคะ ทุกอย่างก็จะเข้ากันแบบเท่าๆกันนะคะ แล้วก็ผสมคลุกเคล้าให้ เข้ากัน แล้วก็เพิ่มพวก อินทรีย์วัตถุนะคะ จะเป็นขี้ไก่ ขี้วัวหมัก ปุ๋ยหมักอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะเพื่อนๆ แต่จะใส่ประมาณครึ่งส่วนแค่นั้นนะคะ จะใส่ไม่เยอะ เพราะเขายังเป็นไม้อนุบาลอยู่นะคะเพื่อนๆ ก็คือเป็นไม้ที่แบบยังไม่โตมาก แต่ถามว่าอนุบาลไหม ก็ตอนนี้ก็ได้รับแสงแบบครึ่งวันแล้วนะคะเพื่อนๆ การรดน้ำของเขานะคะ ปิ่นก็จะรดให้เขาเช้าแล้วก็เย็น บางวันก็อาจจะรดเย็นอย่างเดียวนะคะ ก็คือไม่ได้ให้น้ำมากๆนะคะ เพราะว่า กลัวว่ารากเขาที่ยังไม่แข็งแรงจะเน่านะคะ โอเค ก็ เรามาลุ้นมาเลี้ยงไปพร้อมๆกันนะคะ เพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งจะรับไวท์ลาวามาเหมือนกันนะคะ ก็ วิธีการปลูกแบบ ซื้อทางออนไลน์แบบตัดสดนะคะ ก็ไม่ได้แย่อะไรนะคะ เพื่อนๆถ้าเราค่อยๆใจเย็นๆนะคะ ศึกษาก่อนที่จะ ซื้อมานะคะ ซื้อมาปลูกแบบตัดสดนะคะ ตัวนี้เป็นเมาอีซันไลท์นะคะ ลักษณะของไวท์ลาวาเนี่ยเขาก็จะ คล้ายๆเมาอีซันไลท์นะคะ เขาก็จะมี หน้ามีเส้นขาวเนี่ยนะคะ แยกไปถึง ปลายใบตรงนี้นะคะ คือขอบใบนะคะ แล้วก็จะมีลาวาสีแดงนะคะ คือจะมีสีแดงเนี่ยนะคะ ไหลไปตามเส้นขอบสีขาว เขาก็เลยจะเรียกว่าเหมือนกับลาวาไหลนะคะ แต่ตัวเนี้ยเมาอีซันไลท์เนี่ย คือจะไม่มีสีแดง ก็จะแตกต่างกับตัวเจ้าไวท์ลาวานะคะ เนี่ยเราก็รอลุ้นให้เขา เกิด หน้านะคะ ให้หน้าออกลายเร็วๆนะคะ มันก็เป็นความสุขของคนเลี้ยงต้นไม้นะคะ ได้รับ ได้ลุ้นทุกวันเลย เดี๋ยวปิ่มจะขึ้นรูปเจ้าไวท์ลาวานะคะทางอินเทอร์เน็ตให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะ เผื่อเพื่อนๆน่ะสนใจ ว่าเวลาเขาโตมาเนี่ยเขาสวยมากๆเลยนะคะ ค่ะนี่ก็เป็น Black Magic นะคะที่ เราลงปลูกกันเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะเพื่อนๆ ปิ่นก็ตั้งไว้ในร่มแบบนี้นะคะรดน้ำเช้าเย็น จะเห็นว่าเขา เกิดใบใหม่แล้วนะคะ เกิดใบใหม่แล้วยังเป็นสีเขียวอยู่เพราะว่าเขายังไม่ได้รับแดดนะคะ ส่วนใบที่ก้านที่ไม่มีใบเนี่ยนะคะ ปิ่นตัดไปลิบใบไปนะคะ เพื่อที่จะ เอ่อให้เขาเกิดใบใหม่ได้เร็วขึ้น ไม่เป็นการแย่งอาหารนะคะ เนี่ยก็จะลิบทุกต้นเลยนะคะ มีกี่ใบก็ก็จะตัด ปลายใบนะคะ ตัดประมาณขนาดนี้นะคะเพื่อนๆ เพราะยังไงเนี่ยเขาก็จะ เขาก็จะต้องทิ้งใบ เขาจะต้องเหี่ยวอยู่แล้วเนี่ย เราก็ชิงตัดก่อนไปเลยก็ได้ค่ะ ตอนที่ ตอนที่เราเริ่มปลงปลูกเขาใหม่ๆนะคะ เขาจะได้เกิดใบเร็ว ส่วน ตัวที่ปลูกในน้ำเนี่ยนะคะ ปลูกในน้ำเนี่ยเขาไม่ทิ้งใบเลยนะคะ มีใบเล็กปิ่นตัดทิ้งไปใบหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะให้เขาเกิดใบใหม่ นี่คือใบใหม่ใบล่าสุดนะคะเพื่อนๆ แล้วก็รากเขาก็เกิดดีมากเลยนะคะ เห็นไหม เห็นรากไหมคะ รากอ่อนๆเนี่ย เกิดแล้วนะคะ รากอ่อนๆ ขาวๆนี่คือรากใหม่นะคะ เพื่อนๆเขากำลังชอนชัยไปในดิน ชำน้ำก็ก็ดีนะคะ คือไม้ไม่โทรมดีนะคะเพื่อนๆ ก็แล้วแต่เพื่อนๆสะดวก นะคะ จะเป็นดินเลนหรือว่าเป็นดินเหนียวดินบัวก็ได้นะคะ ดินดิน ถ้าเป็นดินพวกดินแห้งๆ เพื่อนๆต้องเอามา ต้องเอามา หมักแช่หมักน้ำไว้ก่อนนะคะ สักสองวันสามวันแล้วก็ค่อยนำไปใช้นะคะ ส่วนข้อไหลก็ ยังไม่เกิดอะไรนะคะ ยังไม่ ยังไม่เกิดอะไรขึ้น ก็คือ เหมือนแต่ว่าชำน้ำเนี่ยเหมือนจะมีรากออกมา เล็กๆเนี่ยเห็นไหมคะเพื่อนๆ เหมือนจะมีรากออกมาเล็กๆแล้วนะเนี่ยมีรากแทงออกมาแล้วนะคะ จุดนี้นี่นี่จุดนี้ ก็ปล่อยวางไว้อย่างเงี้ยนะคะ ไม้ชำข้อเนี่ยส่วนมากจะจะใช้เวลาเป็นเดือนนะคะเพื่อนๆกว่าเขาจะ กว่าเขาจะเกิดใบ ใหม่ขึ้นมานะคะ เป็นต้นใหม่ขึ้นมา ค่ะ คลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่ติดตามรับชมคลิปจนจบนะคะ นี่เมาอีซันไลท์ขอให้ขออวดอีกรอบนึงนะคะ มีต้นเล็กๆแล้วนะคะ มีต้นลูกแล้ว มีหน่อประมาณ สี่หน่อแล้วนะคะเพื่อนๆ เนี่ยมีสี่หน่อแล้วแล้วเราก็จะได้ขยายพันธุ์เจ้าเมาอีซันไลท์นะคะ ก็อยากจะให้ ไวท์ลาวาของเรานะคะ ต้นนี้โตเร็วๆเหมือนพี่เหมือนพี่สาว จริงๆนะคะ อยากจะเห็นลูกของเขาอยากจะเห็นใบเขาด้วยมีลาวาไหลเต็มใบอย่างเงี้ยสวยงามมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ โอเคค่ะ คลิปนี้ต้องไปก่อนแล้วค่ะ ขอบคุณเพื่อนที่ติดตามนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ